สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนนะครับอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับกับรายวิชาทัศนศิลป์นะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับเรามาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะครับในเรื่องของผลงานศิลปินครับ ก่อนเรียนนะครับทำความรู้จักกับตัวชี้วัดกันก่อนนะครับตัวชี้วัดที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือนักเรียนจะต้องระบุงานทัศนศิลป์ของศิลปินที่มีชื่อเสียงและบรรยายผลตอบรับของสังคมครับ ก่อนเรียนนะครับผังสาระการเรียนรู้ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับคือเกี่ยวข้องกับผลงานของศิลปินครับเรื่องที่หนึ่งคือผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินที่มีชื่อเสียงและเรื่องที่สองครับคือความสัมพันธ์ของทัศนศิลป์กับสังคมซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินที่มีชื่อเสียงกันครับ นักเรียนครับผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินที่มีชื่อเสียงเราจะเริ่มจากศิลปินจิตรกรรมก่อนนะฮะใครรู้บ้างว่าจิตรกรรมคืออะไรไหนยกมือขึ้นสิครับอ่ามีคนยกมือเต็มเลยจิตรกรรมก็เกี่ยวข้องกับการวาดภาพระบายสีนั่นเองครับอ่ามีคนตอบถูกเต็มเลยเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะต้องมีสมาธิจะต้องสนุกกับการเรียนในเรื่องของจิตรกรรมอย่างแน่นอนครับ นักเรียนครับศิลปินที่มีชื่อเสียงทางด้านจิตรกรรมท่านแรกนะครับก็คือวาซิลีคันดินสกี้นะครับอยู่ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับนักเรียนครับศิลปินท่านนี้มีชื่อเสียงในด้านจิตรกรรมอย่างไรใครรู้บ้างยกมือขึ้นหน่อยครับอ่าหลายคนยกมือขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันซิว่าที่รู้มานั้นตรงกันหรือเปล่านะครับเริ่มเลยนะครับท่านนะฮะก่อนจะเป็นจิตรกรวาดภาพเนี่ยนะครับเคยเป็นอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในด้านความรู้ความสามารถนั้นเต็มร้อยแน่นอนครับแล้วยังได้รับการขนานนามว่าเป็นศิลปินผู้ให้กำเนิดศิลปะนามธรรมหรือ Abstract Art อีกด้วยนะครับในช่วงวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ ศิลปินท่านนี้นะครับได้เห็นภาพวาดศิลปะแนว Impressionism นะครับจึงรู้สึกประทับใจกับงานศิลปะชิ้นนั้นมากนะครับนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจช่วงแรกนะครับต่อมานะครับเมื่ออายุได้ สามสิบเอ็ด ปีนะครับจึงได้เดินทางไปยังเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีเพื่อศึกษาเทคนิคการวาดภาพศิลปะแนวนวศิลป์หรืออาร์ตนูโวครับ นักเรียนครับผลงานจิตรกรรมของวาซิลีคันดินสกี้ครับเป็นผลงานที่มีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับผลงานนวศิลป์ที่คันดินสกี้นะฮะสร้างสรรค์ขึ้นมาส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นศิลปะพื้นบ้านของรัสเซียครับจะเห็นได้จากการใช้สีต่างๆประชันกันบนผืนผ้าใบครับคันดินสกี้มีความคิดว่าศิลปะเป็นสิ่งที่ไม่แสดงว่าเป็นภาพของอะไรเลยนอกจากความรู้สึกเท่านั้นนั่นเองครับ ผลงานที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับเป็นผลงานที่คันดินสกี้สร้างสรรค์ขึ้นก่อนที่จะสนใจศิลปะแนวนวศิลป์ครับดูแล้วเห็นไหมครับว่าผลงานของคันดินสกี้นี้นะครับมีสีสันสดใสตัดการทำให้ดูแล้วน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ต่อมานะครับศิลปินท่านที่สองนะครับชื่อว่าเดวิดฮอกเน่นะครับมีอายุอยู่ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ อ่านี่คือภาพของเดวิดฮอกเน่นะครับศิลปินท่านนี้มีชื่อเสียงในงานจิตรกรรมอย่างไรเอ่ยใครรู้จักเดวิดฮอกเน่ยกมือให้ดูหน่อยครับอ่ามีคนยกมือนะครับถือว่านักเรียนรู้จักศิลปินระดับโลกเลยทีเดียวนะครับเดวิดฮอกเน่นะครับเป็นศิลปินประเภทศิลปะประชานิยมครับซึ่งเราจะคุ้นชินกับคำว่าป๊อปอาร์ตนั่นเองครับท่านเป็นศิลปินชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับนักเรียนครับ แล้วท่านก็ยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจแก่วงการแฟชั่นในเรื่องของสีสันลวดลายต่างๆนะครับหรือสไตล์การแต่งกายของเขาซึ่งเป็นที่ยอมรับของเหล่าดีไซเนอร์ด้วยครับเรียกได้ว่านอกจากวาดภาพสวยแล้วนะครับยังแต่งตัวดีมีรสนิยมทำให้เหล่าแฟชั่นนั้นสนใจด้วยนะครับผลงานจิตรกรรมของเดวิดฮอกเน่นะครับผลงานของเขาเนี่ยจะมีสีสันและเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับยกตัวอย่างเช่น Portrait of an Artist นะครับผลงานชิ้นนี้ที่นักเรียนเห็นอยู่นะครับใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบในการสร้างสรรค์ครับเดวิดฮอกเน่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ผลงานของเขาได้รับอิทธิพลนะครับจากปิกัสโซนะครับซึ่งเป็นแบบบากสกะนิยมหรือคิวบิซึมครับมีลักษณะเหลี่ยมๆแบนๆในแบบภาพถ่ายนะครับและกลายเป็นบากสกะนิยมแบบภาพถ่ายนะครับหรือ Photo Cubism นะครับในเวลาต่อมานะครับก็คือเป็นการมีแรงบันดาลใจจากปิกัสโซแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนเป็นฝีมือของตนเองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองครับ นักเรียนครับเรามาร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบผลงานของศิลปินระหว่างวาซิลีคานดินสกี้กับเดวิดฮอกเน่นะครับว่ามีความเหมือนและความต่างกันอย่างไรดีกว่านะครับเดี๋ยวเรานะฮะจะแบ่งเป็นสองฝั่งที่ต่างกันนะครับส่วนสิ่งที่เหมือนกันครับเราจะไว้ในวงตรงกลางนั่นเองครับเริ่มจากผลงานของวาซิลีคานดินสกี้ก่อนนะครับ ผลงานของวาซิลีคานดินสกี้ครับจะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบนวศิลป์นะครับและศิลปะนามธรรมนะครับซึ่งแตกต่างจากความเป็นจริงนะครับอีกด้านหนึ่งครับเป็นผลงานของเดวิดฮอกเน่นะครับซึ่งเดวิดฮอกเน่นั้นเป็นการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบบาสกนิยมครับทำให้มีผลงานในรูปแบบที่ตัดทอนลักษณะเหลี่ยมๆนะครับสิ่งที่เหมือนกันครับนักเรียนครับอยู่ตรงกลางอ่ามาแล้วนะครับคือการใช้สีในการสร้างสรรค์ผลงานมีความสดใสหลากหลายดูแล้วสดชื่นนะฮะดูแล้วมองกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยนะครับเพราะว่าสีสันดึงดูดสายตาของผู้ชมได้ดีนั่นเองครับ ต่อมานะครับศิลปินท่านที่สามนะครับชื่อว่าจอร์เจียโอคีฟนะครับเป็นศิลปินหญิงนะครับอยู่ในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับจอร์เจียโอคีฟเป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับศิลปินท่านนี้ครับเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในงานจิตรกรรมนะฮะใครรู้จักจอร์เจียโอคีฟยกมือให้ดูหน่อยอ่าหลายคนยกมือนะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ จอร์เจียโอคีฟนั้นนะครับเป็นศิลปินที่มีความสำคัญมากในวงการศิลปะของประเทศอเมริกานะฮะตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผลงานของจอร์เจียโอคีฟนะครับมีลักษณะคล้ายๆกับศิลปะแบบนามธรรมแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ศิลปะนามธรรมซะทีเดียวนะครับถ้าเรียนดูภาพนี้ครับภาพที่อยู่บนจอนี้นะครับเป็นผลงานที่จอร์เจียโอคีฟนะครับวาดเกี่ยวกับ พืชพันธุ์นะฮะพืชพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะโฟกัสในส่วนของที่เขาต้องการนั่นเองก็คือจะไม่ได้วาดโดยรวมนะฮะจะวาดเฉพาะส่วนที่เขาสนใจแล้วก็ใช้สีที่มีความโดดเด่นมากเลยก็คือการไล่สีเห็นไหมครับในภาพเนาะมีสีเขียวอ่อนเขียวเข้มต่างๆทำให้ภาพดูแล้วมีความเป็นเอกภาพครับ ลักษณะของผลงานนะครับจะผสมผสานแนวนามธรรมกับนำเสนอภาพเสมือนจริงในการวาดดอกไม้อ่าแล้วก็วาดอะไรอีกครับวาดหินเปลือกหอยกระดูกสัตว์นะครับแล้วก็ทิวทัศน์นะครับนำเสนอรูปทรงโค้งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการไล่โทนสีอ่าเห็นแล้วนะครับไล่โทนสีต่างๆวิธีการไล่โทนสีของเขาจะบอกว่าหลักแหลมเลยก็ได้นะครับนิยมแปลเปลี่ยนสิ่งที่วาดเป็นรูปธรรมที่มีพลังนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการนำสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดรูปแบบนามธรรมนั่นเองครับ นักเรียนครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์ลักษณะเด่นของภาพผลงานของจอร์เจียโอคีฟกันหน่อยนะครับว่าผลงานของจอร์เจียโอคีฟที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้น่ะมีลักษณะเด่นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติเนาะพืชพันธุ์ดอกไม้กระดูกสัตว์ก้อนหินต่างๆนะครับลักษณะเด่นอย่างต่อมาก็คือ อ่าผสมผสานแนวเหมือนจริงกับนามธรรมนะครับซึ่งผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัวทีเดียวครับความโดดเด่นอย่างสุดท้ายครับลักษณะที่โดดเด่นก็คืออ่ามีการไล่โทนสีนะครับไหนใครชอบไล่โทนสีบ้างยกมือให้ดูหน่อยครับอ่าหลายคนเลยเวลาทำงานศิลปะหรือวาดภาพระบายสีหลายคนชอบไล่โทนสีเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบไล่โทนสีกลับไปศึกษาโจเจียโอคิฟเพิ่มเติมได้นักเรียนน่าจะไล่โทนสีได้ดีขึ้นครับ ศิลปินท่านต่อมานะครับโอ้หลายคนเห็นชื่อแล้วนะฮะชื่อแปลกมากเลยครับชื่อว่าเรเนฟองซัวซีแลนมากิตนะครับอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะครับถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราจะเรียกท่านสั้นๆว่าเรเน่มากิตอ่าเรียกสั้นๆว่าเรเน่มากิตต่อไปถ้าคุณครูเรียกว่าเรเน่มากิตก็คือศิลปินท่านนี้นะครับ ท่านนี้มีความสำคัญอย่างไรมีชื่อเสียงในด้านจิตรกรรมอย่างไรใครรู้จักท่านยกมือให้ดูหน่อย อ่าหลายคนยกมือแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับท่านนี้นะฮะเรเน่มากิตหรือว่าเรเน่ฟองซัวซีแลนมากิตนะครับเขาเนี่ยเป็นจิตรกรที่มีสัญชาติเบลเยียมครับเป็นศิลปินคนสำคัญของเบลเยียมเลยนะครับผลงานของเขานะครับจะมีลักษณะที่แปลกตามากนะครับเรามาดูผลงานชิ้นแรกดีกว่านะครับผลงานชิ้นแรกเป็นผลงานที่เหมือนกับมีหญิงสาวนะครับกำลังขี่ม้าอยู่ใน ป่าไม้เห็นไหมฮะ เขากำลังขี่ม้าอยู่แต่ว่าท่านได้สังเกตครับผลงานที่ชื่อว่า The Blank Check นะครับของเรเน่มากิตที่เป็นหญิงสาวกำลังขี่ม้าเนี่ยภาพเนี่ยจะไม่ต่อเนื่องกันสังเกตให้ดีอ่าใครสังเกตได้เรายกมือให้ดูหน่อยอ่ามีคนสังเกตได้แล้วนะครับถ้าสังเกตเราเนี่ยเรเน่มากิตจะใช้วิธีการหรือเทคนิคพิเศษเฉพาะตัวเนาะในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับอีกผลงานหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นผลงานที่นักเรียนเชื่อว่าเห็นบ่อยแน่นอนนะฮะ The Son of Man นะครับสร้างสรรค์โดยวิธีการแบบเทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบเนาะผลงานชิ้นนี้เห็นอยู่แล้วนะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าตามห้างร้านต่างๆอาจจะมีการนำผลงานชิ้นนี้มารีเมคใหม่ใส่เป็นรูปภาพอื่นๆนะครับก็เป็นผลงานที่มีชื่อเสียงนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับเราจะเรียกงานแบบนี้ว่าวาดภาพแนวเหนือจริงหรือ realism นะครับเป็นการวาดภาพที่ขัดแย้งกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และความเป็นจริงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อชวนกระตุ้นให้คิดนะครับซึ่งเป็นการท้าทายต่อผู้ชมผลงานที่ถูกความจริงตีกรอบเอาไว้ครับศิลปินจะต้องการทลายกรอบความจริงครับเพิ่มจินตนาการเข้าไปนะครับนี่แหละครับความคิดสร้างสรรค์อยู่เหนือกฎของความเป็นจริงครับทำให้ผลงานน่าดูน่าชมทีเดียวครับ ลักษณะเด่นนะฮะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่านักเรียนเนี่ยรู้จักจากการดูภาพแล้วจะสามารถวิเคราะห์ลักษณะเด่นของภาพผลงานของเรเนฟองโซซิเลียมากิตเป็นแผนผังความคิดได้อย่างไรบ้างนะครับเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยครับลักษณะเด่นอย่างที่หนึ่งนะฮะของเรเน่มากิตคือ อ่าผลงานชวนกระตุ้นให้คิดนะครับเป็นผลงานที่ดูแล้วอาจจะไม่ได้บอกเรื่องราวตรงๆเนาะแต่เราต้องใช้สมองตีความใช้ความคิดตีความจากความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินนั้นนะครับลักษณะเด่นต่อมาคือ อ่าผลงานรูปแบบแนวเหนือจริงเนาะศิลปินไม่ได้วาดแบบเหมือนจริงอ่าตีความนะเหมือนจริงกับเหนือจริงไม่เหมือนกันเนาะใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงขึ้นมาในการออกแบบแล้วก็วาดภาพนะครับลักษณะเด่นต่อมาครับคือขัดแย้งกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนาะใช้ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับศิลปะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะครับลักษณะเด่นอย่างสุดท้ายครับคือ ใช้สีน้ำมันในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับผลงานก็เลยมีความดูแล้วสดใสนะครับน่ามองน่าชมเป็นเทคนิคเฉพาะตัวที่ศิลปินถนัดนั่นเองครับ ผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงท่านที่ห้านะครับชื่อว่าฟรีดาคาโลนะครับเป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของโลกเลยนะครับอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองครับ ฟรีดาคาโลนะครับเป็นจิตรกรชาวเม็กซิกันครับผลงานของเขานะครับเป็นผลงานศิลปะแนวผสมแบบเสมือนจริงสัญลักษณ์นิยมและเหนือจริงเป็นศิลปินที่มากความสามารถเลยทีเดียวนะครับ นักเรียนครับที่ดูผลงานของฟรีดาคาโลนะครับถึงผลงานของเขาจะเหมือนลักษณะเหนือจริงนะครับแต่ฟรีดาคาโลนั้นนะครับไม่นับตนเองเป็นพวกลัทธิเหนือจริงนะครับผลงานของฟรีดาคาโลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสตรีนั้นนะครับส่งผลให้ฟรีดานะครับกลายเป็นแม่แบบของนักสตรีนิยมนะครับในช่วงทศวรรษสุดท้ายของศตวรรษที่ ยี่สิบ ฟรีดาถึงแก่กรรมเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองครับ กิจกรรมคิดวิเคราะห์นะฮะมาถึงช่วงที่ต้องคิดวิเคราะห์กันแล้วไหนใครยังไม่เหนื่อยที่จะพร้อมทำกิจกรรมยกมือให้ดูหน่อยครับอ่า มีคนยกมือหลายคนเลยนะครับยังไม่เหนื่อยเนาะเดี๋ยวเรามาร่วมการทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์ดีกว่านะครับ อ่ามีภาพขึ้นมาแล้วภาพนี้เคยเห็นหรือยังเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับอ่าเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าผลงานในภาพใช้เทคนิควิธีการใดครับอ่าใครพอจะรู้แล้วบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าใช้เทคนิคสีน้ำมันบนกระดาษแข็งนะครับซึ่งศิลปินนั้นสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการเลือกใช้สีนะครับสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยตัดกันได้อย่างสดใสเลยนะครับดูแล้วเห็นแล้วก็มองซ้ำได้ไม่เบื่อเลยทีเดียวนะครับ คำถามยังไม่หมดครับคำถามต่อมาถามว่าผลงานนี้นะครับเป็นแนวคิดของศิลปินท่านใดครับใครตอบได้แล้วตอบพร้อมกันสิครับ อ่าถูกต้องนะครับวาซิลีคันดินสกี้นั่นเองครับเป็นศิลปินท่านแรกที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เลยเนาะนั่นแสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังก็ขอชื่นชมทุกคนที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับมาต่อกันดีกว่ากิจกรรมคิดวิเคราะห์นะฮะข้อนี้ต้องเกี่ยวกับเดวิดฮอกเน่แน่เลยเพราะขึ้นภาพเดวิดฮอกเน่มาแล้วนะครับลองนึกสิครับว่าเรียนอะไรเกี่ยวกับเดวิดฮอกเน่ไปบ้างนะครับคำถามถามว่า ภาพใดเป็นผลงานของศิลปินที่อยู่ในภาพนี้นะฮะเดวิดฮอกเน่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองหรือชิ้นที่สามครับนักเรียนครับใครตอบได้บ้างยกมือสองมือให้ดูเลยอ่ายกสองมือทุกคนเลยแสดงว่าตอบได้เนาะตอบข้อที่หนึ่ง สองหรือสามครับข้อที่ สองอ่าถูกหรือเปล่าเอ่ยดูเฉลยนะครับเฉลยมาข้อที่สองนั่นเองนะฮะเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองได้นะครับนักเรียนเก่งมากเลยเนาะนี่คือกิจกรรมคิดวิเคราะห์ข้อที่สองนะครับแสดงว่าเราเข้าใจสิ่งที่เรียนมานะครับเก่งมากเลยครับ อ่ะกิจกรรมคิดวิเคราะห์ยังไม่หมดนะฮะข้อต่อมาครับขึ้นภาพแล้วหลายคนก็รู้เลยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับผลงานรูสนะครับคำถามเกี่ยวกับผลงานชิ้นนี้คือจากภาพครับนักเรียนสังเกตภาพให้ดีผลงานชิ้นนี้เป็นของศิลปินท่านใดครับช้อยที่หนึ่งครับตัวเลือกที่หนึ่งจอร์เจียโอคีฟนะครับตัวเลือกที่สองครับฟรีดาคาโลครับและตัวเลือกที่สามครับวาซิลีคานดินสกี้ครับนักเรียนจะเลือกตัวเลือกไหนครับใครคิดว่าคิดออกแล้วอยากตอบแล้วยกมือให้ดูหน่อยอ่ายกมือหลายคนเลยเนาะนะครับตอบมาถูกหรือเปล่าใครตอบข้อที่หนึ่งครับชูเลขหนึ่งขึ้นมาสิอ่าข้อที่สองเลยครับ และข้อที่สามนะครับใครเลือกข้อนี้อ่ามีเลือกหลากหลายเลยเนาะงั้นเรามาดูคำตอบที่ถูกต้องที่สุดดีกว่าว่าข้อนี้เป็นผลงานของศิลปินท่านใดเฉลยนะครับอ่าเป็นผลงานของฟรีดาคาโลนะครับก็เป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียวนะครับเก่งมากเลยสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับใครยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับตั้งใจเรียนต่อยังมีคำถามอีกหลายๆคำถามให้ร่วมสนุกและร่วมคิดวิเคราะห์กันนะครับ นักเรียนครับคุณครูอยากจะเชิญชวนนักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็สรุปลักษณะเด่นของผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินจิตรกรรมนะครับว่าแต่ละท่านมีลักษณะเด่นอย่างไรในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับศิลปินจิตรกรรมในวันนี้ท่านแรกที่เราจะมาวิเคราะห์ลักษณะเด่นก็คือ วาซิลีคันดินสกี้ครับ ลักษณะเด่นของเขาคือสร้างสรรค์ผลงานแนวนวศิลป์และนามธรรมครับ ศิลปินท่านที่สองเป็นใครดีครับนักเรียนครับเป็นใครดีอ่าศิลปินท่านที่สองคือจอร์เจียโอคีฟนะครับลักษณะเด่นของจอร์เจียโอคีฟก็คือสร้างสรรค์ผลงานแนวนามธรรมนะครับจำได้ไหมเอ่ยนำหินก้อนดินหรือว่าต้นไม้กระดูกสัตว์นะครับนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานแนวนามธรรมเนาะศิลปินต่อมาท่านที่สามครับ ชื่อว่าเดวิดฮอกเน่เนาะจำได้ไหมหน้าตาเป็นอย่างไรอ่าหลายคนยกมือจำได้นะครับลักษณะเด่นของเดวิดฮอกเน่นะครับคือสร้างสรรค์ผลงานแนวบากสกนิยมและประชานิยมหรือ pop art นั่นเองครับถ้าใครจำได้ศิลปินท่านนี้นะฮะแต่งตัวได้ถูกโฉลกกับศิลปินที่ทำงานแฟชั่นเลยนะครับศิลปินแฟชั่นยังสนใจของเดวิดฮอกเน่เลยเพราะฉะนั้นเป็นศิลปินที่มากความสามารถอีกท่านหนึ่งนะครับต่อมาครับศิลปินต่อมาชื่อว่าเรเน่ฟองโซซีแลนมากิตเรียกสั้นๆว่าอะไรนะครับ อ่าเลเน่มากิตนั่นเองครับผลงานของเลเน่มากิตที่มีลักษณะโดดเด่นเด่นชัดเลยก็คือสร้างสรรค์ผลงานแนวเหนือจริงนั่นเองครับและศิลปินท่านสุดท้ายที่ได้เรียนมานะครับคือ ฟรีดาคาโลนั่นเองครับลักษณะเด่นของฟรีดาคาโลสร้างสรรค์ผลงานในลักษณะ เป็นแนวผสมนะครับแบบเสมือนจริงสัญลักษณ์นิยมและเหนือจริงนั่นเองครับเป็นศิลปินหญิงอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็ฝีมือดีมากๆเลยครับทุกคนน่าจะวิเคราะห์กันได้ดีทีเดียวครับคุณครูสังเกตจากการตอบคำถามที่คุณครูถามมานะครับก็ขอชื่นชมทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์สรุปลักษณะเด่นของผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินจิตรกรรมครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับศิลปินนะฮะทางด้านจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงนะครับระดับโลกหลายๆคนที่คุณครูเอามาให้ดูในวันนี้นะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจดีกว่านะครับว่าจากการเรียนเนี่ยศิลปินทั้งหลายเนี่ยนะฮะเราจะสรุปความเข้าใจกันได้อย่างไรบ้างครับ ศิลปินจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงแต่ละท่านนะครับสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันไปเลยนะครับจากที่นักเรียนเห็นมาเนาะมีแนวทางในการสร้างสรรค์เป็นงานที่ตนเองสนใจแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับจึงทำให้ได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเพราะฉะนั้นครับนักเรียนชอบผลงานแบบไหนชอบผลงานแบบศิลปินท่านใดเราสามารถกลับไปศึกษาศิลปินท่านนั้นให้ลึกลงไปอีกครับครูเชื่อว่านักเรียนจะได้แนวทางจากศิลปินท่านที่นักเรียนศึกษาอย่างแน่นอนครับ ถึงช่วงของภาระงานชิ้นงานแล้วนะครับใครยังไม่เหนื่อยใครยังมีแรงทำภาระงานชิ้นงานยกมือขึ้นครับ อ่ายังมีแรงกันอยู่นะครับเรามาดูดีกว่าว่าภาระงานชิ้นงานวันนี้มีอะไรสนุกสนุกให้ทำบ้างครับ คุณครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับศึกษางานทัศนศิลป์สากลประเภทงานจิตรกรรมนะครับของศิลปินที่มีชื่อเสียงที่นักเรียนชื่นชอบนะครับจากนั้นบันทึกผลงานนะครับลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับเรามาดูตัวอย่างดีกว่าอ่าแบบบันทึกการศึกษาผลงานจิตรกรรมของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับส่วนว่างๆนะครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมคุณครูจะให้นักเรียนติดภาพผลงานที่นักเรียนสนใจนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องบันทึกมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเลยก็คือชื่อผลงานนะครับสองชื่อศิลปินที่นักเรียนสนใจที่เลือกมานะครับสามครับวิธีการสร้างงานที่เรียนไปศึกษาของศิลปินท่านนั้นมานะครับสี่ครับแนวคิดที่ได้นะครับสุดท้ายคือผลตอบรับของสังคมที่มีต่อผลงานชิ้นนั้นนะครับครูเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีศิลปินในดวงใจแล้วนะครับทำชิ้นงานชิ้นนี้นะครับคุณครูก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เลือกศิลปินที่ชอบที่สุดมาหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงเวลาที่ได้ทำชิ้นงานแล้วลงมือทำชิ้นงานได้เลยครับ นักเรียนครับหลังจากที่ทำชิ้นงานแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมดีกว่านะครับ จากการศึกษาผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงนั้นนะครับจะทำให้เข้าใจแนวคิดแล้วก็วิธีการสร้างงานจิตรกรรมของศิลปินแต่ละท่านนะครับและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของตนเองได้ด้วยนะครับซึ่งคุณครูเนี่ยเห็นผลงานของนักเรียนแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีแนวทางเป็นของตัวเองและหลายคนเริ่มเห็นแนวทางที่อยากจะทำอยากจะศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็นับว่าเป็นก้าวแรกในการทำงานศิลปะที่มีแนวทางจากศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้อย่างดีทีเดียวครับ นักเรียนครับเมื่อนักเรียนนะครับได้ทำชิ้นงานปฏิบัติกิจกรรมนะครับเกี่ยวข้องกับผลงานจิตรกรรมของศิลปินที่มีชื่อเสียงกันไปแล้วนะครับครูนะฮะอยากจะเชิญชวนนักเรียนนะครับออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับที่ได้สร้างสรรค์นะครับนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์นะครับโดยที่คุณครูและเพื่อนนะครับจะร่วมกันนะครับประเมินผลนะครับแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็ต้องประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเองด้วยนะครับเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปอีกนะครับถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญนักเรียนนะครับมานำเสนอผลงานที่ดีของเรากันเลยนะครับซึ่งครูกับเพื่อนจะเป็นกำลังใจให้นะครับเชิญเลยครับนำเสนอผลงานของตนเองได้เลย นักเรียนครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลงานจิตรกรรมของศิลปินที่มีชื่อเสียงไปแล้วนะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะนำความรู้ที่ได้เรียนไปวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของตนเองนะครับว่าตนเองชอบแนวไหนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะรูปแบบใดจะถูกกับจริตของเราหรือวิธีการของเรานะครับครูเชื่อว่าแนวทางในวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งมากโดยเฉพาะคนที่ชอบวาดภาพระบายสีเนาะชอบแนวไหนวิธีการไหนกลับไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับคุณครูเชื่อมั่นว่าจะเป็นต้นแบบวิธีการให้นักเรียนพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วในวันนี้นะครับการเรียนของเราอย่าให้หยุดอยู่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะครับนำความรู้ผลงานที่ตนเองนะครับได้สร้างสรรค์นะครับจากการศึกษาศิลปินต้นแบบที่มีชื่อเสียงนะครับเผยแพร่ลงสู่โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ Facebook Twitter Instagram มีช่องทางไหนโพสต์ลงไปเลยนะครับเพื่อจะมีแมวมองนะครับมาซื้อผลงานของเราไปก็ได้นะครับนั่นก็อาจจะเป็นแนวทางในการสร้างรายได้จากการเรียนในวันนี้อีกด้วยนะครับการเรียนในวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้เนาะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนนะครับจะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับแล้วกลับมาพบกับครูธเนศ ดินสกุลกับรายวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ